อ่าอ่าโอเคครับ มาต่อที่ข้อที่ห้านะครับ ข้อที่ห้าเนี่ยเออพี่รบกวนให้น้องแก้โจทย์ตรงนี้นิดนึงครับ พอดีโจทย์ที่พี่พิมพ์ไปให้เนี่ยมันผิดอยู่นะ เออค่า ค่าค่าสมบูรณ์ของ c ของเวกเตอร์ c เนี่ยเท่ากับสอง root สิบเจ็ดนะครับไอ้ค่าสมบูรณ์เนี่ยมันก็แทนเป็นอะไรครับ มันก็คือขนาดของ c เนาะเท่ากับสอง root สิบเจ็ดนะแล้วก็แก้ตรงนี้ครับ เป็นถ้า c เนี่ยตั้งฉากกับเวกเตอร์ a ลบ b นะแล้วถามว่า c c บวกหนึ่งเนี่ยเท่ากับ c บวก c หนึ่ง c หนึ่งบวก c สองเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่นะครับมาโอเค น้องแก้น้องเอาลิควิดลบเลยครับหรือว่าขีดค่าก็ได้นะครับมาเริ่มอ่านโจทย์กันเลย โจทย์เนี่ยเขาถามว่าอะไรฮะ โจทย์เนี่ยเขาถามว่า c c หนึ่งบวก c สองเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ใช่ไหมครับ ซึ่ง c หนึ่งกับ c สองเนี่ยมันเป็นเลขมันเป็นเลขที่อยู่ในเวกเตอร์ c ถูกไหมครับ เลขหน้า i แล้วก็เลขหน้า j นะ โดยที่เขาให้เวกเตอร์อะไรมาครับเขาให้เวกเตอร์ a มาเนาะ แต่ว่าเวกเตอร์ b เนี่ยเขาไม่ให้ แต่เขาให้เวกเตอร์ a บวก b มานะ แสดงว่าอะไรฮะ แสดงว่าเราสามารถหาเวกเตอร์ b ได้ถูกไหมครับ เพราะว่าเขาบอกว่าอะไรฮะเขาบอกว่าเวกเตอร์ a เนี่ยนะเท่ากับ สี่ ไอ นะครับ ลบกับ สอง เจ นะ แล้วก็เวกเตอร์ a บวก b เนี่ยนะครับ เท่ากับอะไรฮะ เท่ากับ หก ไอ เนาะ แล้วก็บวกกับ สี่ เจ นะครับ อ่า วิธีที่น้องจะหาเวกเตอร์ b ได้ครับ น้องก็แค่เอาสมการที่สองเนี่ยนะครับ ลบกับสมการแรกนะ น้องจะน้องก็จะได้เวกเตอร์ b ออกมานะครับ อ่า เรามาทำการลบกันเลย แสดงว่าเวกเตอร์ b ของเราเนี่ยนะครับ เท่ากับอะไรฮะสองลบกับหนึ่งเนาะ ก็เป็นหกลบสี่ได้ สอง ไอ นะครับ แล้วก็เอ่อสี่ลบลบสองได้บวก หก เจ นะครับ อ่า อันนี้เนี่ยคือเวกเตอร์ b ของเรานะ โอเค จากนั้นเนี่ยน้องอ่านโจทย์ต่อครับ โจทย์เนี่ยเขาบอกว่าเวกเตอร์ c เนี่ยมันคือ c หนึ่ง i บวก c สอง j ใช่ไหมครับ โดยที่ c หนึ่ง มากกว่าศูนย์นะ แล้วก็ c สอง มากกว่าศูนย์ด้วย แล้วก็ให้ขนาดของเวกเตอร์ c มานะครับ เท่ากับสอง root สิบเจ็ด นะครับ แล้วเขาก็บอกอีกว่าถ้าเวกเตอร์ c เนี่ยนะครับตั้งฉากกับเวกเตอร์ a ลบเวกเตอร์ b นะ แล้วถามว่า c หนึ่ง c สอง มีค่าเท่าไหร่นะ ตรงนี้เนี่ยมีประเด็นเราต้องคุยกัน คือน้องต้องเข้าใจก่อนว่าเวลาที่เวกเตอร์ที่ตั้งฉากกันเนี่ยนะครับ เวลาเวกเตอร์ที่มันตั้งฉากกันเนี่ย คือมันต้อง dot กันแล้วมันได้เลยฮะ มันต้องได้ศูนย์ถูกไหมครับ คือเวกเตอร์ที่ตั้งฉากกันอะไอเวกเตอร์ c เนี่ยมันตั้งฉากกับเวกเตอร์ a ลบ b นะครับ ซึ่งถ้าเกิดมันเอา ถ้าเกิดเราเอาเวกเตอร์ c นะครับไป dot กับอะไรฮะ ไป dot เวกเตอร์ c เนี่ยไป dot กับเวกเตอร์ a ลบ b เนี่ยนะครับ เราจะ ถ้าเกิดมัน dot มัน dot กันนะ มันต้อง dot กันให้ได้แหละฮะ ต้องได้ศูนย์เนาะ เพราะว่าการ dot นะครับ u dot v เนี่ยนะ u dot v เนี่ยเท่ากับขนาดของ u ขนาดของ v แล้วก็ cos theta นะครับ ตั้งฉากกันคืออะไรฮะ theta คือ เก้าสิบ ใช่ไหมครับ อ่ะ theta คือ เก้าสิบ นะ cos เก้าสิบ ได้เลยฮะ cos เก้าสิบ ได้ศูนย์เนาะ แสดงว่า dot กันเนี่ยมันต้องได้ศูนย์เพราะศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์นะ โอเค พอน้องรู้อย่างนี้แล้วเนี่ย น้องมันอ่านโจทย์ต่อครับ พี่ขออนุญาตลบตรงนี้นะครับ อ่าโอเค คือเราต้องรู้ก่อนว่า dot กันเราได้ศูนย์นะ การการที่มันตั้งฉากกันเนี่ย แล้วน้องดูต่อครับ เวกเตอร์ a ลบเวกเตอร์ b เนี่ยเท่ากับเวกเตอร์อะไรนะครับ เวกเตอร์ a ลบ b นะน้องทำการลบกันเลย โดยที่อะไรฮะ เอาเวกเตอร์ a นะลบกับเวกเตอร์ b ก็ได้เป็นอะไรฮะ a อ่าลบกับเวกเตอร์ b นะครับ ก็ได้ สี่ ไอ ลบ สอง เจ นะ แล้วก็ลบกับเวกเตอร์ b ลบกับ สอง ไอ บวก หก j ถูกไหมฮะอ่าเอามาลบกันนะ น้องก็ทำการลบเลยครับ คือเลขข้างหน้า i เนี่ยเอามาลบกันนะ เลขข้างหน้าเลขข้างหน้า j เนี่ยก็เอามาลบกันนะ เราก็จะได้อะไรครับ สี่ i ลบสอง สอง i ได้เลยฮะได้ สอง i ถูกไหม แล้วก็ สอง j ลบกับ หก j ได้เลยฮะลบ แปด j ถูกไหมครับ อ่า แสดงว่าเราได้แล้วครับว่าเวกเตอร์ a ลบ b เนี่ยคือ สอง i ลบ แปด j นะครับ อ่าจากนั้นเนี่ยเราลองเอามาแทนในนี้ฮะ เราลองมาแทนในนี้ฮะ นะเวกเตอร์ c คืออะไรฮะ เวกเตอร์ c เนี่ยคือ c หนึ่ง i บวก c สอง j ถูกไหมฮะ อ่า เวกเตอร์ a ลบ b เนี่ยเราคิดเมื่อกี้แล้วได้ว่า สอง i ลบ แปด j นะจากนั้นเนี่ยน้องมาดูต่อครับ วิธีการ dot กันนะครับ คือมันมี สอง วิธี สอง วิธีคืออะไร สอง วิธีก็คือสูตรที่พี่ที่พี่เขียนไปให้เมื่อกี้ครับ ก็คือ u v เนี่ยนะเท่ากับขนาดของ u ขนาดของ v นะแล้วก็ cos กับ theta นะอีกวิธีหนึ่งเนี่ยน้องก็คือเอาเลขข้างหน้า i บวกกับเลขข้างหน้า j นะครับ อันนี้เนี่ยคือการ dot กันเหมือนกัน แต่ว่าเลขข้างหน้า i บวกกับเลขข้างหน้า j เนี่ยคือเราต้องเอาสองอันนี้คูณกันก่อนนะครับถึงเอามาบวกกันได้ เราก็ได้ว่าอะไร ถ้าเกิดเอาเวกเตอร์ c นะ dot กับเวกเตอร์ a ลบ b แล้วกันอ่ะอย่างนี้ปึ๊บ dot กันเนี่ยเราจะได้ว่าเอาเลขข้างหน้า i นะมาคูณกันก่อนแล้วค่อยมาบวกกับเลขข้างหน้า j คูณกันนะครับ เราก็ได้ สอง c นะครับ สอง c หนึ่งเนี่ยเท่ากับอะไรฮะ เออขออภัยครับ เอ่ออ่ะ สอง c หนึ่งบวกกับนะ บวกกับลบแปด c สองนะครับ เท่ากับอะไร ต้องเท่ากับศูนย์นะเพราะว่ามันตั้งฉากกันเนี่ย dot กันแล้วมันต้องได้ศูนย์นะครับ โอเค พี่บอกไปตอนต้นแล้วนะ ตั้งฉากกัน dot กันแล้วได้ศูนย์นะ แล้วทีนี้เนี่ย เราก็ได้สมการออกมาแล้วครับ แล้วเราก็ได้สมการเดียวด้วยนะ เราได้สมการเดียวด้วย มีหนึ่งสมการ แต่ว่ามีกี่ตัวแปรครับมีสองตัวแปรนะน้องดูนะ อันนี้เป็น c หนึ่งอันนี้เป็น c สองนะครับ ซึ่งมันหาคำตอบได้ไหมครับ อ่ามันหาคำตอบไม่ได้เนาะ แสดงว่าสุดท้ายเนี่ยน้องต้องทำไงครับ ต้องลองแทนฮะลองแทน ใช้ biceps triceps ในการทำเลยนะครับ ลองแทนเนี่ยน้องพิจารณาก่อนครับ มาเราจะได้กี่กรณี กรณีที่มันที่มันที่มันทำสมการกันนี้เนี่ยนะครับแล้วได้ศูนย์เนี่ยมันมีกรณีใดบ้าง ก็มีกรณีแรกนะ กรณีที่หนึ่งก็คืออะไรฮะ ก็คือ c หนึ่งเนี่ยเท่ากับศูนย์แล้วก็ c สองเนี่ยเท่ากับศูนย์นะครับ เราก็ได้ว่า c หนึ่งเนี่ยนะเท่ากับศูนย์แล้วก็ c สองเนี่ยเท่ากับศูนย์กรณีกรณีหนึ่งก็คืออะไรฮะ กรณีที่สองเนี่ยก็คืออะไร ก็คือว่าไอตัวนี้เนี่ยมันต้องเท่ากับลบของไอตัวนี้ถูกไหมครับ ก็คืออะไรครับ ก็คือ สอง c หนึ่งนะครับ ก็ต้องเท่ากับลบของลบแปด c สองอ่านึกออกไหมฮะ อ่าเข้าใจนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคือคือถ้าเกิดเอาถ้าเกิด สอง c หนึ่งเนี่ยมันเท่ากับลบของลบแปด c สองเนี่ยมันคือ แปด c สองใช่ไหมครับ แล้ว แปด c สองเนี่ยไปลบกับ แปด c สองเนี่ยมันก็ได้ศูนย์ถูกไหมฮะอ่าถูกนะ แล้วอีกกรณีหนึ่งก็คืออะไรฮะ กรณีที่สามก็คือลบแปด c สองเนี่ยนะครับต้องเท่ากับ ลบสอง ซี หนึ่ง ถูกไหมฮะอ่าโอเคแต่น้องดูดีครับกรณีที่สองกับกรณีที่สามเนี่ยมันเหมือนกันเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าลบลบเนี่ยมันเป็นบวกใช่ไหมแสดงว่าเราก็ตัดไปเลยมันก็เป็นบวกแปด ซี สอง นะครับแล้วลบตรงนี้เนี่ยเราเราสามารถตัดกันได้ครับสองฝั่งเนี่ยตัดกันมันก็เป็นบวกแสดงว่าแปด ซี สอง เนี่ยต้องเท่ากับสอง ซี หนึ่ง นะครับอ่าเราก็เอาแค่สมการเดียวก็พอเอาสมการสามตัดลงไปก็ได้ อ่าเราก็เหลือสองกรณีครับว่า กรณีที่หนึ่งเนี่ยคือ ซี หนึ่ง เท่ากับศูนย์ ซี สอง เท่ากับศูนย์ใช่ไหมแต่กรณีที่สองเนี่ยสอง ซี หนึ่ง เท่ากับแปด ซี สอง นะครับแล้วน้องกลับมาอ่านโจทย์ต่อครับโจทย์เนี่ยเขาบอกว่าอะไรฮะเขาบอกว่า ซี หนึ่ง เนี่ยมันต้องมากกว่าศูนย์ด้วยแล้วก็ ซี สอง เนี่ยก็ต้องมากกว่าศูนย์แสดงว่าอะไรฮะแสดงว่าเราตัดกรณีที่หนึ่งออกไปเลยฮะเพราะว่ามันเท่ากับศูนย์ไม่ได้นะครับมันต้องมากกว่าเพราะนั้นก็เหลือกรณีเดียวครับที่เราเนี่ยรู้แล้วว่าค่า ซี หนึ่ง กับ ซี สอง เป็นอะไรแต่สุดท้ายมันก็ต้องติดเป็นตัวแปรอยู่แล้วถูกไหมครับอ่าเรามาดูเลย กรณีที่สองเนี่ยคือสอง ซี หนึ่ง นะครับเท่ากับแปด ซี สอง ถูกไหมจากนั้นเนี่ยเราทำการตัดฮะอ่าสองตัดกับแปดได้สี่นะครับจะได้ว่าอะไรฮะจะได้ว่า ซี หนึ่ง เนี่ยนะครับเท่ากับสี่ ซี สอง นะโอเค จากนั้นนะครับอันนี้พี่ติดไว้ก่อนติดไว้ก่อนนะเดี๋ยวเราต้องมาคิดจากอันเนี้ยเพื่อหาคำตอบนะพี่ขออนุญาตลบตรงนี้ก่อน อ่าโอเคน้องมาดูต่อนะครับอันนี้พี่ติดไว้ตรงนี้นะครับแล้วน้องดูต่อว่าโจทย์เนี่ยเขาให้ว่าขนาดของเวกเตอร์ c เนี่ยเท่ากับสอง root สิบเจ็ดใช่ไหมครับแล้วน้องจำได้ไหมครับเวลาหาขนาดเนี่ยของเวกเตอร์เนี่ยคืออะไรสมมติว่าพี่มีเวกเตอร์นะเวกเตอร์ u เนี่ยนะครับเท่ากับ ai บวก bj นะครับเวลาจะหาขนาดของเวกเตอร์ u เนี่ยนะครับน้องก็แค่เอา a เนี่ยกำลังสองบวกกับ b กำลังสองหน้า i หน้า j กำลังสองนะครับแล้วก็ใส่ root เข้าไปอันนี้เนี่ยคือขนาดของมันนะครับเช่นเดียวกันครับการหาขนาดของ c เนี่ยเขาให้เวกเตอร์ c คืออะไรฮะเขาให้เวกเตอร์ c ก็คือ ซี หนึ่ง ไอ นะครับแล้วก็บวกกับอะไรฮะ ซี สอง เจ ถูกไหมฮะอ่าเขาให้ขนาดคือเออเขาให้เวกเตอร์มาอย่างนี้นะครับวิธีที่เราจะหาขนาดเนี่ยเราก็แค่เอาอะไรฮะเอา ซี หนึ่ง นะครับกำลังสองบวกกับอะไรฮะบวกกับ ซี สอง กำลังสองนะครับแล้วก็ใส่ root ให้มันนะครับอันนี้เนี่ยคือขนาดของเวกเตอร์ c ซึ่งมันมีค่าเท่ากับอะไรฮะเท่ากับสอง root สิบเจ็ดถูกไหมฮะอ่าเท่ากับสอง root สิบเจ็ดนะ โอเคนะเท่ากับสอง root สิบเจ็ดนะครับ ดังนั้นเนี่ย น้องน้องดูนะสอง root สิบเจ็ดเนี่ยมันคือ root อะไรฮะคือสองก็คูณเข้าไปข้างในใช่ไหมก็จะเป็นสี่คูณสิบเจ็ดนะสี่คูณสิบเจ็ดก็ได้สิบเจ็ดคูณสี่นะได้อะไรฮะสี่ เจ็ด ยี่สิบแปดนะครับสี่ หนึ่ง สี่ ห้า หกก็เป็นหกสิบแปด นะครับแล้วอันนี้ก็เป็น root ซี หนึ่งกำลังสองบวก ซี สองกำลังสอง root เนี่ยมันตัดกับ root ได้ฮะเราก็ตัดโชะโชะไปมันก็จะเหลืออะไรฮะ ซี หนึ่งกำลังสองบวก ซี สองกำลังสองเท่ากับหกสิบแปดนะเพราะเราตัด root ไปแล้วเนาะเราตัด root ไปแล้ว โอเคแล้วน้องกลับมาดูต่อครับสมการนี้เนี่ยที่เราได้เนี่ยเห็นไหมครับ ซี หนึ่งเนี่ยมันเท่ากับสี่ ซี สองนะน้องก็เอาน้องก็เอา ซี หนึ่งเท่ากับสี่ ซี สองเนี่ยแทนเข้าไปในสมการนี้เลยครับอ่ะและแทนเลยนะก็ได้เป็นอะไรฮะสี่ ซี สองนะกำลังสองนะครับแล้วก็บวกกับ ซี สองกำลังสองเนี่ยเท่ากับอะไรฮะ เท่ากับหกสิบแปด นะครับ โอเค เพราะนั้น สี่ เนี่ย สี่ c สองเนี่ยกำลังสองได้เลยฮะสิบหก c สองกำลังสองบวก c สองกำลังสองเท่ากับหกสิบแปดถูกไหมอ่าโอเค จากนั้นนะครับเราย้ายข้างฮะเพื่อหา c สองอ่าอันนี้มันเป็นหนึ่งข้างหน้าอยู่นะ ก็เป็น สิบเจ็ดพี่ขอเขียนตรงนี้นะสิบเจ็ด c สองกำลังสองนะครับเท่ากับอะไรฮะหกสิบแปดนะ c สองกำลังสองได้อะไรฮะหกสิบแปดหารสิบเจ็ดใช่ไหมครับหกสิบแปดหารสิบเจ็ดเนี่ยได้อะไรฮะได้สี่ถูกไหมอ่าได้สี่นะได้สี่ แล้ว c สองเนี่ย c สองกำลังสองเนี่ยเท่ากับสี่ถูกไหมครับอ่าแสดงว่า c เดียวเนี่ย c c สองอย่างเดียวเนี่ยเท่ากับอะไรฮะบวกลบสี่นะแต่น้องดูก่อนว่า c สองเนี่ยมันต้องมากกว่าศูนย์ใช่ไหมแสดงว่า c สองของเราเนี่ยมันต้องคืออะไรเท่านั้นครับก็คือบวก เออขออภัยครับไอต้องเป็นสองนะ c สองกำลังสองเนี่ยเท่ากับสี่นะแสดงว่า c สองอย่างเดียวเนี่ยเท่ากับบวกลบสองนะครับบวกลบสองแต่น้องดูแต่น้องดูดูโจทย์นะครับโจทย์เนี่ยเขาบอกว่า c สอง c สองเนี่ยมันมากกว่าศูนย์นะแสดงว่า c สองมันต้องเป็นอะไร only ครับก็ต้องเป็นบวกสอง only เนาะอ่าเราได้แล้วว่า c สองเนี่ยนะครับคือบวกสอง อ่าจากนั้นเนี่ยเรารู้ c สองแล้วใช่ไหมแล้วเราเรา c สองเนี่ยไปแทนสมการนี้ครับถ้าไปแทนนะอ่าแทนนี้ได้เท่ากับสองนะครับสองคูณสี่ได้อะไรฮะได้แปดนะแสดงว่า c หนึ่งเนี่ยเท่ากับแปดนะ c หนึ่งเท่ากับแปดบวกแปดนะครับแล้วโจทย์ถามว่าอะไรฮะโจทย์ก็ถามว่า c หนึ่งบวก c สองเนี่ยมีค่าเท่าไหร่นะครับแล้วน้องก็จับบวกกันเลยแปดบวกสองเนี่ยมันได้อะไรฮะได้สิบเนาะแสดงว่าข้อห้าเนี่ยคำตอบที่ถูกต้องก็คือสิบนะครับโอเคครับจบครับ